หน่อยนะ มีอะไรก็ขาย
วันนี้ต้องเอาให้ได้
มีอะไรก็ขายไป
แล้วจะมากับฝนทุกมื้อไม่ได้เด้
ป้าน้อยสมป้าน้อยฝรั่งจ้า
โอ้จ้า
กินส้มตำจ้า
ได้นะก็เป็นจะแซ่บแท้
นี่บ้านพี่โหนงเลย
อันนั้นเลยก็สั่งตำมาม่า
ตำมาม่า
โอ้ยตำอะไรก็ได้
กินเป็นตาแซ่บแท้น่ะ โอ้ยส้มตำร้านนี้สุดยอด
ตำมาม่าใส่
จักบาทเนี่ยจักบาทนะ
50 บาทค่ะตำใส่ตำมาม่าใส่ข้าวโพดใส่แคบหมู
อืม
อร่อยเวอร์
ฝนก็ตกลงมา วันนี้การขายของก็อาจจะลำบากนิดนึง เพราะว่ามีฝนตกลงมานะคะ แต่ว่าโชคดีที่ไม่มีลม นี่แหละค่ะตลาดสดเล็กๆนะคะ ที่บ้านของแม่ไหมนะคะ วันนี้พ่อค้าแม่ค้าไม่ได้ออกมาเยอะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ มีขายเสื้อผ้ามือสองนะคะนี่มีอะไรก็ขาย ส่วนตัวแม่ไหมนะคะ ก็เปิดร้านขายยำมะม่วง หยุดไป 4 วันนะคะเพิ่งมาขายวันนี้เลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ต้องเข้าไปช่วยตายายทำสวนด้วยนะคะ ท่านไม่มีใครค่ะแม่ไหมก็ต้องแบ่งเวลา นี่แหละค่ะ ตลาดเล็กๆนะคะ สร้างอาชีพเสริมให้กับพ่อค้าแม่ค้าค่ะ